สวัสดีค่ะพบกับก๊กก๊อกสเตชันค่ะ ตอนนี้กำลังมีการไหว้หัวหมูนะคะ ที่โดม แม่ย่าโสระพีนะคะFC ท่านไหนเนาะ เนาะค่ะเนาะกำลังจะไหว้หัวหมูให้กับ โดมแม่ย่าโสระพีนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ FC ช่องเราที่ทำชแนล
กำลังจัดเตรียมนะคะมีไข่ด้วย
ก็มี
นะคะ มีหัวหมูมีไข่
แล้วก็พี่
มีไก่ต้ม
มีหัวหมูมีไก่มีไข่
มีกล้วยนะคะผลไม้รากไม้ดอกไม้ธูปเทียน
กล้วย
เป็นหัวหมู เป็นไข่ เป็นกล้วย
กล้วยมีดอกไม้
แล้วก็เป็น
พวงมาลัย
ไก่ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ไก่ค่ะ
ไก่ต้มค่ะ
ไก่ต้ม
สองตัว
ไก่สองตัวหัวหมูหนึ่ง
สองตัว
หัวหมูหนึ่งไก่ต้มสองค่ะ
หัว
ดอกไม้กล้วย
ไข่
ไข่หนึ่งแผงเอ้ยไข่หนึ่งตั้งห้าแผงนะคะ150 ฟอง
แล้วก็มีไข่อีก150 ฟอง มี ดอกไม้อีกกี่พวงครับ
ถ้าลำได้ก็คงจะมีนางลำเนาะ
22 พวง
ปรากฏว่าลำยังไม่สะดวกเรื่อง
พวงมาลัย
ยังไม่สะดวกเรื่องการรำ
การลำก็เลยไม่มีนางลำ
ใช่ใช่
ปกติก็จะลำกันระเบิดแล้วตอนนี้ <laughs> ลำกันสนั่นแล้ว
แต่สนาม
อาย
ช่วงนี้ก็
ลำกันระเบิด
พักก่อน
ค่ะพรุ่งนี้ก็ได้ข่าวดีแล้วค่ะ
พักก่อน
พรุ่งนี้พ่อผู้ใหญ่ก็บอกข่าวดีแล้วเนาะ
พรุ่งนี้พ่อผู้ใหญ่จะไปเช็คใช่ไหมครับผม
บอก ค่ะ น่าจะบอกข่าวดีได้แล้วล่ะว่าลำ
มีสับปะรดด้วยนะ
มีกำหนดยังไงเนาะ
ส้ม
มีข้อกำหนดยังไง maximum minimum <laughs> ลำได้เท่าไหร่ยังไง กล้องไปก็ได้ ค่ะ นี่ฝนหยุดตกใหม่ๆเนาะมาไหว้กันได้บรรยากาศดีจริงๆ
มีมะพร้าว
ถ้าได้ลำด้วยก็คงจะดี
อ่อนด้วยนะคะมะพร้าวอ่อน
ผลไม้กี่อย่างเนาะมะพร้าวกล้วย สับปะรด
ใช่
สี่อย่าง
สี่อย่าง
ของไหว้สามอย่างคือหมูไก่ไข่นะคะ
เราจะได้เห็นผ้าเห็นชุด นี่น่าจะเป็นของ
ค่ะ
FC ส่งผ่านมาเนาะ
ของ FC คุณหน่อยจากญี่ปุ่นให้ชุดไทย มาถวายแม่ย่าโสระพีพร้อมดอกไม้และน้ำแดง
อ๋อ
แต่ว่าไข่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นก็เป็นคนเดียวกันคุณหน่อยจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ไข่ที่ตั้งอยู่10แผง 10 ตั้งอะนะ
โอ้ อลังการมากอลังการจ้ะ
10ตั้งที่อยู่ลานพ่อปู่ปาริจิตนะคะ50แผง
50 แผง
เป็นของพ่อปู่ปาริจิต
มาละยาอชิมาแล้ว มีโอกาสคงมาเยือนกกอกนะคะน้องมีค่าคุณนุสรา นิกกี้ นิกกี้ ถ่ายได้เลยเนาะอลังการ <laughs> ใช่ค่ะคุณเจมอลังการค่ะแอร์โฮสเตสมาแล้วแอร์โฮสเตส
อ้าว
สายการบิน
วันนี้เราจะมี
กกอกแอร์ไลน์
โอ้โห นางรำเราลงไฟแล้วนะคะ เมื่อวานไม่ได้ นางรำวันนี้ได้เลิกลงไฟแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวแม่ย่าจะรำนะครับ ก็รำหนึ่งคนไม่มีปัญหา
ห่างๆกัน เว้นระยะห่างในการถ่ายคลิป มีเว้นระยะ
เป็นระยะห่างเนาะแม่เนาะ
หัวหมูของย่า
หัวหมู
ลูกสาว สวัสดีลูกสาวค่ะแนะนำนะคะลูกสาวสวัสดีค่ะ
อ๋อลูกสาว สวัสดีว่าไม่เคยเห็นนะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ลูกสาวคนเล็กค่ะ
เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ลูกสาวลูกสาวจริงๆเหรอคะ
ลูกสาวจริงๆ
อ๋อ
ลูกสาวจริง
จ้ะเป็นน้องเอ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ๆอ๋อ
แอน
น้องแอน
อ๋อ AN
เอกับเลยเอแล้วก็แอน
จ้าเอแล้วก็แอนลูกสาวหลาค่ะ
ขาวเนาะ
เป็นลูกไผ่ย่าหนิงนะคะ
อันนี้อ๋
เอาเหรอ
อ๋
อ้าวเป็นดอง
อ
อ
กัน
ลูกไผ่ย่าหนิง
คู่โบผลไม้ไข่
เป็นดองกันกับย่าหนิงเหรอคะ
จ้า
5แผงมาลัย 20
<laughs> ย่าชี
ลูกไผ่กับย่าหนิง
พวง
กับย่าหนิงเป็นดองกัน
จินตนาดอกจันแก้บนลูกชายได้บรรจุข้าราชการอ๋อมาลัยของโอเคค่ะ
ของเตย ของ
ของ
แล้วก็มีหัวหมูมีไข่ต้ม
เตย เบนกกอก
ไก่ต้มไข่100 ฟองอ๋อค่ะ
เบนกกอกเป็น FC จากญี่ปุ่นคน
นี่นะคะ FC
ของ ของพี่หน่อย
มองไม่ชัด
FC จาก
อาจจะ
ญี่ปุ่นที่เขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยวันนี้
ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอันนั้นนะ
อ๋อวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วมี
อัน ที่อยู่บนโต๊ะนี่ของลูกสาวย่าหนิงเอ้ย
จ้ะ จ้ะอันนี
ของย่า
้ของย่าแต่
ย่าชิ
ชี
ว่าอันนี้เป็นลูกสาวย่าและเป็น
ลูกย่าชิ
เป็นลูกสะใภ้
เป็นลูกสะใภ้ย่าห
สะใภ้ย่าห
ย่าหนิง
นิง
นิงจ้ะ
วันนี้มาแก้บนเหรอคะหรือว่ามายังไงมาไหว้เฉย
อัน อันนั้นขอดู
ไหว้
ๆมาไหว้
ชื่อ FC
ฮะ
ชื่อไหนคะ
สวัสดีคุณอุไร
ไม่
FC
ครับผมนะเข้ามา
น้องเขาไหว้เอง
อ๋อน้องของว่าไง
คนแรกเลยนะสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปนอกๆดีกว่า
อ๋อลูกสาวย่าแล้วมาให้มาเป็นยูทูบเบอร์แทนย่าเพราะว่าย่าอ่านไม่ออกแล้วก็ให้ลูกมาอ่าน
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะคะน้อง
จ้ะ
น้องเอกับน้อง
แอน
แอนนะคะน้องแอนแอดมินใหม่ของย่าน้องไอชินะคะ
แอดมินใหม่ของย่าอาชีนะครับเป็นลูกสาว
จ้า
เป็นลูกสาวแท้ๆนะคะ
ของคุณย่า
จ้า
เป็นลูก
อาชี
ลูกสาวเลย
สะใภ้ของย่าหนิงด้วย
จ้า
ชื่อน้องแอนนะครับ
น้องแอนจะมาเป็นแอดมินให้ย่า
ก็จะทำหน้าที่เป็นแอดมินให้กับ
มาช่วยงานย่านั่นแหละเนาะขายผ้าขายผ่อนด้วย
ย่าอาชีนะครับ
เปิดตัวลูกสาว
ก็เลยไหว้
ปิยาชีนะครับคนเล็กสุดนะครับ
ตกงานค่ะพิษโควิด
มาไหว้แนะนำตัวนะคะเนาะ
ตกงานแล้วก็เลยมาอยู่บ้าน
ค่ะ
ครับผม
จ้า
ไหว้ ย่าลำคนเดียวใช่ไหมคะวันนี้
ผ่านการตัดกักตัวเรียบร้อยผ่านการตรวจมาเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะ
โอเค
ผลออกมาเป็นลบแล้วโอเคแล้ว
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เพราะว่า ลือกันว่าลูกสาว ย่าอาชีติดโควิดมาแล้วก็ให้ไปตรวจแล้วก็ผลออกมาแล้วว่าลบ
อ๋อ ครับ
นะคะก็กักตัวเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ที่มีดราม่าอยู่ว่าลูกสาวย่าชีติดโควิดนะ
ผ่านเรียบร้อย จ้านั่นแหละ
อ๋อแต่น้องเขา
เรื่องนั่นแหละแล้วก็ตรวจมาเรียบร้อยแล้วจ้ามาแต่นานแล้วแต่เพิ่งได้ออกมาวันนี้
เป็นน้องคนนี้
จ้า
ผ่านการ
กักตัวมา
กักตัวมาเรียบร้อย
กักตัวผ่านการรักษาผ่านการทุกอย่างมาแล้ว
จ้า
ได้ใบมาเรียบร้อยนะคะ
จ้าหมอยืนยันแล้วว่าผลออกมาเป็นลบ
ค่ะไม่มีโควิดเนาะค่ะเนาะ
จ้าอนามัยกกตูม
ชุดไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ของเขาเพราะว่า
ชุดของญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
FC ญี่ปุ่น
จ้า
นี่นะคะ มีชุดสองชุดด้วยนะคะ
เดี๋ยวดูย่าลำนะคะ เราไม่ได้ชมหลายวันแล้วเนาะพี่น้อง
จ้า
อดใจย่าลำเบิ้ง ไม่ได้ดูชม
ค่ะ
นางลำหลายวันเด็กๆก็อยากชม
จ้า
ค่ะฝากกดไลค์กด
ลำ
เด็กๆก็วันที่ 21
แชร์กดติดตามช่องสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ
วันที่ 21
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แก๊งจำปาก็จะออกมาโชว์แล้วจ้ะ
จะได้ลำ ค่ะ โอ้
เพราะว่าเราจะเว้นระยะห่างเอา
ค่ะสงสารเด็กๆเนาะ
สงสารเด็กๆเพราะ
ห่างกันเม็ด
คน
ตื่นเพราะว่าอ้าว
สองเม็ดเนาะ
ไม่มีนางลำเมื่อวานนี้หนูเงียบเหงามากเลย
เงียบเหงามาก
วันก่อนกับเมื่อวานเงียบเหงา
จ้า
ค่ะเอาเชิญค่ะคุณย่า
จ้าแล้วก็ จ้าเดี๋ยวย่าไหว้ก่อน
อยู่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ คุณย่าไหว้ก่อนนะคะ
จ้า สองกับเตย
ลำสองท่านนะคะไม่ผิดกฎเนาะลำสองท่าน ขอบคุณค่ะคุณย่า
จ้า
เป็นทั้งคุณย่าคุณยายเป็นคุณยายหรือยังคะ
เป็นคุณย่า
เป็นคุณย่าอย่างเดียว
ยายยังไม่ได้หลาน ได้แต่อาชีคนเดียว
<laughs> มีย่ามีอาชีพคนเดียวได้เป็นย่า
จ้า
อยู่ข้างหลังนะครับผม รอนะครับ ฝนตกเมื่อตอนช่วงบ่ายนิดหน่อยพอได้ชุ่มฉ่ำ เข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ
สวัสดีจ้าจากแม่เมา
การลำ
แม่เจ้าของกำลังใจลุงพลป้าสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ น้อยแม่สาวมายัง
เอายังไม่ได้อยู่บอก
ไม่ค่ะคุณดาว